เป็นวิดีโอ
ครับ
บ่มีไฟแม่นบ่
เก็บ ไม่มี
เออ ถ่ายมาใกล้ๆ เลย
4 โมงแลงนี่มันจะออกมาเลยครับ
ดอ
โอ้
มาย่างผ่านไหน
ใช้งบประมาณ 30,000 ที่เข้า 40,000 ว่าปลูกไว้นี่มามื้อเดียว ตำยางมุนตุ้ยเลย เนี่ยครับ บ้านเขาอะ
ครับ เดี๋ยวต้องดูช้างด้วย <laughs> ผมถามเนี่ย ส่วนนี้ช้างมันมาดูบ่
ครับ
อันนี้คือตีนภูหลวง
ตีนภูหลวง ถึงตีนเลย ตีนทีแรก
ภูหลวงอยู่นี่เนาะ
ครับ
หลังเขาเนี่ย
มัน
วันนี้มันมานำร่องน้ำนี่มันบ่
มาร่องน้ำครับ มาร่องน้ำ แนวป่าเลยนะครับ เพราะว่ามันมีที่มีพื้นที่กั้นของประชาชนกับของอนุรักษ์ มันจะติดกันพอดีเลย
ครับ เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยว นี่มันอันตรายอยู่ดิเนี่ย
อันตราย
แสดงว่ามันมา มันก็ขึ้นมาเนี่ยแถวนี้หรือเปล่า
อันตราย ผมมาคิดว่าอย่างแต่ละวันให้แต่จะได้แต่ละต้นให้ผมไล่ตาเพลงแล้ว
กินอย่างเมื่อเวนเนี่ยเมื่อคืน
ยามเมื่อคืนครับ มันจี้หันซ้ายแลขวา บางครั้งก็
ยาน
กรีดระแวง ที่อยู่นี่ให้ก็อย่ามาเฮ็ดคึกมึกอยู่แล้วออกมาแล้วบ่ฮู้โต
แล้วเขาเห็นเดี๋ยวนี้เวลาเขาหนีนะ
พี่นะต้นยางพี่นะครับ
ขึ้นบ่
ขึ้น ขึ้นหันก็หัน
เรียนบ่ทันก็
เรียนบ่ทันก็เรียบร้อย
เอา
เพราะว่าตายหลายคน หกคนแล้วครับ
บ่
บ้านผมนี่ตายหกคนแล้ว
เออ
แต่เฉพาะย้อนช้างนะครับ
เอา เดี๋ยวลองวิธีนี้เบิ่งมาเนี่ย
ครับ ลองวิธีนึง
ถ้าได้ผลเดี๋ยวเราจะหาของมาให้อีก
ครับ
โอเค โอเค
แต่ที่ขอบคุณทางการยางหลายๆ
ชื่ออย่างก็ครับ ชื่ออย่างก็
บำรุงครับ
บำรุง
บำรุงอารัสา
ร่องน้ำมาพอดีนะ เวลามันมา มันมา
ร่องน้ำมา มันหลายสาย
มันกลับบ่ทัน มันก็จะลี้อยู่นี่เนาะ แม่นบ่
ลี้ซุ่ม
เออ มันจะซุ่มอยู่
ซุ่ม พอ 4 โมงอากาศเย็นนี่รถจะสิบ่ใครปิดผ่านมันก็
อันนี้เราก็ต้องมองบ่อยๆ นะ
โอ้ ผม
บอกขึ้นแล้วขึ้น
เวียนหัวเลย ผมเวียนหัว
ขึ้นมันบ่ต่ำต้นยางบ่
ขึ้นตอนขึ้นนี่ต้องดับไฟครับ
ไม่ให้มันเห็น
บ่ให้มันเห็นตอนขึ้นเด้ คันขึ้นไปพอดี ไปพ้นสายตามันก็โอเค คันหาดขึ้นตอนให้มันเห็นนี่ กกตัวนี้บ่ขนาวหรอก เตะแล้วเดี๋ยว
เห็นว่านี่แหละ ทุกชาวบ้าน ทุกชาวบ้านกับ กยท ต้องมองบ่อย
ๆ เตะแล้วก็หักแล้วก็เยี่ยมเลย
โอเค ดำเนินการเร็ว เดี๋ยวมันมา 4 โมงมันบอก 4 โมงแลงมันจะมา
ครับ
ผมตอกสีได้ป่ะครับ
พร้อมดอกเนาะ พร้อมดอกสบายเนาะครับ
นี่นะครับ การตอกเนาะ
ตับ ตับ เออ สองอัน
จบ
เสร็จปั๊บ
โอเค แค่นี้ละ
โอเคแล้วเนาะ เต็มแล้วเนาะ
บ่มีรั่ว บ่มีหยังละเออ
ครับ
ครับ
มีความสนใจครับ มีความตั้งใจพร้อมครับผม
จะทำอุปกรณ์นี้
จะทำอุปกรณ์นี้ครับ
ครับผม
ครับ
เพราะว่าย้านช้าง
ย้านช้างครับ
มันมา
รักษาชีวิตไว้ดีกว่า
เมื่อเว็นก็มาหั้นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ เมื่อเว็นก็มา
เมื่อคืนก็มาเดี๋ยวนี้
มาแล้วครับเนี่ย
แม่นบ่
ครับ
เออ เฮาก็ฟ้าวไปเถอะ
วันนี้มันแบบว่า
มันเป็นไง
คล้ายๆ มันเป็นจุดผ่านเลย จุดผ่าน
ตรงนี้ส่วนแรกเลย
ส่วนแรกเลย จุดผ่าน ผ่านไปแล้วมันสิไปหากินไปเรื่อยๆ แล้วก็ตี 2 แล้วมันสิหวนกลับคืนเข้ามาเลยปะเนี่ยครับ
ตีนภูเนาะ อันตราย บ้านเฮาเสียชีวิตหลายคนแล้วบ่ ตายนะ
หกคนครับ
หกคน
ครับ
จากปีที่ผ่านมานี้
จากปีแต่ละกรหกคนเข้ามาให้ปีละคน ปีละคน แล้วมาห่างแค่ปีนี้ครับ บ่มีคน
เออ ดีอยู่ ดีแล้ว ดีแล้ว อันนี้ก็เอาลวดมากันอย่างดี
ลวดมากันนี่ผมฟันตั้งแต่แนวป่าพุ้นนะครับ
ครับผม
โอเค ก็ยังตามคาดเลย
โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเข้ามาสนับสนุนอีกเด้อ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณหลายครับ